ข้อที่หก จำนวนเต็มคู่ x ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขคือ x ต้องอยู่ระหว่างลบ สองร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กับ สองร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์ จะมีจำนวนทั้งสิ้นกี่จำนวน เรามาดูก่อนว่า x จะมีค่าใดได้บ้าง ก็จะเป็นลบสองร้อย ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไปเรื่อยๆ จนถึงเลขศูนย์ เพิ่มเป็น สอง สี่ หก ไปเรื่อยๆ จนถึง สองร้อยห้าสิบสี่ เรามาดูที่จำนวนเต็มลบก่อน ก็จะเป็นลบสองร้อย ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไปเรื่อยๆ จนถึงลบสอง เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด หนึ่งร้อย จำนวน ต่อมาจำนวนเต็มศูนย์มีทั้งหมด หนึ่ง จำนวน เพราะมีตัวเดียวแน่ๆ ต่อมาจำนวนเต็มบวกก็ตั้งแต่ สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆ จนถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ก็จะมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จำนวน เสร็จแล้วเราเอาจำนวนทั้งสามเนี่ยที่เราหาได้มารวมกันก็จะเป็น หนึ่งร้อย บวก หนึ่ง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คำตอบที่ได้ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบแปด จำนวน
ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆดู จะได้มีความรู้ด้วยกันนะคะ